สวัสดีครับวันนี้จะขอแนะนำบริษัท IQ Plus นะครับ ของเราจะเป็นบริษัทผลิตเครื่องดนตรีให้เด็กเล่นนะครับ จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีคุณภาพสูง ของเราจะมี Product ประมาณ 250 อย่าง แต่ว่าเราจะแบ่งเป็น 4 category หลักก็คือมีกลอง มีเครื่องเล่น melodic นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเขย่า ให้สำหรับเด็กเล็ก ๆ แล้วก็จะมีเครื่องเคาะไปถึงพวกแทมเบอรีนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับครับ วันนี้จะขอแนะนำสินค้าตัวนี้นะครับ เป็น Crocodile Xylophone ครับ จะเป็นไซโลโฟนรูปจระเข้ซึ่งจะมีเสียงเมโลดี้โดเรมี ครับ ถ้าสนใจจะซื้อสินค้าของเราเรามีโชว์รูมที่ตึกมหาทุนพลาซ่านะครับที่ถนนวิทยุ ถนนเพลินจิตนะครับ หรือไม่ก็ซื้อออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ iqplusmusic.co.th นะครับ หรือว่าจะไปเยี่ยมเราที่แฟนเพจก็ได้ที่ IQ Plus Music ใน Facebook นะครับ